รีวิวบัตรนั่งโซน SJ แถว F นะคะ แบบฉบับคนที่นกบัตรแถว A อย่างเรานั่นเองนะคะ ก็สำหรับใครที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องโซนทองคำขนาดนั้นนะคะ เราว่า SJ ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ดีมากๆเลย เพราะว่าเรานะคะที่เป็นสาวกคนปวดหลังลองนั่งแล้วก็คือดีมากไม่ต้องเอี้ยวตัวเยอะขนาดนั้นนะคะ ส่วน อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบว่าวิดีโอที่ไล่ไปตั้งแต่ stage หลักมาจนถึง stage ด้านข้างเลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นการซูมสุดของ iPhone เลยนะคะ ก็จะเห็นแบบนี้เลย ก็ยังเห็นแบบ ยังเห็นนะทุกคนเออเห็นความหล่อของจองอูพี่แทยงชัดอยู่เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้อ่ะเราจะไล่ไปนะคะ คือเห็นแม้กระทั่งแบบ detail ที่จองอูจับขาแจยอนนะอ่ะคิดดูแล้วกัน คือมันไม่ได้แย่เลยนะคะ ทุกคนโซน SJ เนาะอ่ะไปต่อฮะ นี่อันนี้ก็จะเป็น โซน เขาเรียกอะไรตรงทางเดินเนาะที่จะแสดงนะคะ ก็คือยังเห็นอยู่อันนี้ไม่แน่ใจว่าซูมสุดหรือเปล่า ส่วนอันนี้เป็น stage รองนะคะ ก็จะเห็นทั้งหมดแบบนี้เลย อันนี้ก็ไม่ได้ซูมสุดเหมือนกันนะคะ ก็จะมีการซูมเข้าซูมออกอย่างที่เห็นในคลิปนะคะ ทุกคนมันก็ยังเห็นนะตาเปล่าคือชัดอยู่นะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบซูมสุดๆเลยนะคะ ซูมแบบโฟกัสจองอูเลยก็จะเห็นแบบนี้หล่อมาก ส่วนถัดมานี่นะคะเป็นโซนทองคำ stage ทองคำด้านข้างนั่นเองนะคะ ที่ทุกคนแย่งชิงกันก็คือเห็นแบบชัดมาก เรานั่งตรง SJ ก็คือแบบอันนี้คือยังซูมไม่สุดนะเห็นชัดแบบชัดขนาดนี้เลย มองด้วยตาเปล่าไปด้วยแล้วก็ซูมไปด้วยคือแบบดีมากหล่อมาก ส่วนตรงทางเดินที่จะเดินมา stage ด้านข้างก็คือยังเห็นแบบชัดแบบนี้เลยนะคะ เห็นพี่แทยงแบบนี้เลยอ่ะแล้วก็สุดท้ายแล้วก็คือตอน encore สุดท้ายนี่นะคะ ชัดมากอันนี้คือซูมเกือบสุดน่าสุดหรือไม่ก็เกือบสุดนี่แหละทุกคนคือแบบชัดมากดูดิ หล่อมากทุกคนนั่นแหละเอาโซน SJ ไว้เป็นตัวเลือกกันได้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้จะไปโซนไหนเนาะอย่าลืมหาโซนสำรองไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่แบบกดแถว A ไม่ได้เนาะเออก็แบบอย่าลืมหาโซนสำรองไว้ด้วยนะคะ แล้วก็เอา SJ เป็นตัวเลือกได้นะคะทุกคน